หมดแล้วใช่ไหมคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
อืม
วันนี้คุณครูนะคะมาทำอะไรดูนะคะ มา
มาเรียนรู้
จีบร้านกาแฟไม่ใช่ละ
นี่มาจีบบาริสต้า
ค่ะ มาจีบบาริสต้านะคะว่าการทำกาแฟไม่ยากเลยค่ะลูก เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวเรามาทานกันเดี๋ยวกลับไป นะจัดให้เลยนะคะ
น้องน้องบอกเรื่องครีมม่าของครูเขาด้วยเขายังไม่รู้จักไม่รู้
เนี่ย crema คืออะไร
อ๋อมานะคะโอเค อ่านในนี้ฟังนะคะ
จะสังเกตว่าตอนสกัด
ฟังคุณครูฟัง ไม่ได้พูด
ครับ อันนี้
เมื่อสักครู่ก็คือบดเสร็จก็เอามา
มีสามชั้น
อ๋อสามชั้นเหรอ
นี่เป็นสี่ แล้ว
อ๋อ
มันจะเริ่มหายไปแล้วมันอยู่แค่ประมาณ20วิ
โอเค โอเคเข้าใจ
ตรงกลางคือ body
อืมอืม
ข้างล่างสีดำสุดเป็น heart
อืม
ข้างบนคือ crema crema ได้มาจากก๊าซที่เวลาเราคั่วกาแฟหรือว่าเมล็ดของกาแฟเขามีโพรงอยู่ข้างในเวลาเขาสกัดออกมาเนาะ มันผ่านความร้อนผ่านอะไรมามันก็คายก๊าซออกมากลายเป็น crema ข้างบนซึ่งจะมีกลิ่นและอโรมาอยู่ภายใน ตรงนี้เป็นฟองสีทองทอง
อืม
โอเค
อ่า
หอม
นี่
อือหือ
เข้ม
ตัวไหน
เข้มค่ะ
B4
บี <laughs> สี่เข้มอยู่แล้วพี่
อุ้ยหอมมาก
B4 มันจะออกช็อกโกแลตพี่
เข้มพร้อมกลิ่น smoke ครับ
ว้าว